Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแกะกล่องเครื่องชาร์จถ่านลิเธียมไอออนของยี่ห้อ Liitokala รุ่น Lii-402 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ ราคาไม่แพง ไม่สามารถหาความจุหรือ Capacity ของถ่านได้ เน้นชาร์จอย่างเดียวนะครับ ที่ตัวกล่องนะครับฟีเจอร์เขาก็บอกว่ามีฟังก์ชัน Soft Start นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ตรวจสอบถ่านที่จะนำมาชาร์จนะครับ ว่ามีแรงดันต่ำกว่าปกติไหม ซึ่งสาเหตุเนี่ยก็อาจจะเกิดจากถ่านก้อนนั้นนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นเวลานาน จึงทำให้แรงดันนั้นเนี่ยคือตกลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเครื่องชาร์จตัวนี้ก็จะสามารถที่จะฟื้นฟูได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกกรณีที่จะฟื้นฟูได้แล้วเขาก็เขียนว่านะครับว่าเครื่องชาร์จนี้มีพอร์ต USB นะครับที่สามารถต่อออกไปชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ ด้วยราคาเพียงแค่ 200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ตัวนี้หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็แกะเลยนะครับปึ๊บ เครื่องก็มีสายชาร์จมาให้นะครับ 1 เส้นนะครับ แล้วก็แกะปึ๊บ ตัวนี้ก็ออกมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ซื้อมาใช้งาน ก็มีคู่มือมาให้นะครับปึ๊บมีทั้งภาษาจีนนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษปึ๊บที่ตัวกล่องก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับปึ๊บก็คือสามารถชาร์จถ่านลิเธียมไอออนเนี่ยได้หลายขนาดด้วยกันนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะครับ ปึ๊บ โอเค ก็วางไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับปุ๊บแล้วก็แกะเลยนะครับนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมก็เสียบเลยปึ๊บ ประมาณนี้เลยนะครับมีพอร์ต USB นะ ทีนี้ผมก็จะนำไปเสียบกับ wall charge โทรศัพท์ที่ผมมีนะครับ เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้เขาไม่ได้แถม wall charge มาให้ เราก็เลยต้องใช้อะแดปเตอร์โทรศัพท์ที่เรามีอยู่นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อผมเสียบแล้วก็จะมีไฟ ขึ้นมาทั้งหมดเมื่อกี้นี้นะครับ แป๊บหนึ่งแล้วก็จะค้างด้วยเป็นไฟสีส้ม ที่ระบุกระแสการชาร์จไว้ที่ 500 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ตัวเครื่องชาร์จนะครับ มี 4 ช่องชาร์จนะครับ แล้วแต่ละช่องเนี่ยก็จะสามารถที่จะชาร์จอิสระจากกันนะครับ และชาร์จถ่านคนละชนิดในเวลาเดียวกันได้นะครับ โดยในแต่ละช่องชาร์จก็จะมี LED นะครับ 4 ดวงนะครับ ไว้สำหรับแสดงเปอร์เซ็นต์การชาร์จ แล้วก็มีปุ่มโหมดนะครับ ที่จะสามารถที่จะกดนะครับ เพื่อเลือกกระแสชาร์จได้ โดยค่า default เริ่มต้นเมื่อเราเสียบปลั๊กเข้ามานะครับ มันจะขึ้นค่า default ว่าเป็น 500 มิลลิแอมป์นะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเราใส่ถ่านนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ ปรับเลือกกระแสการชาร์จที่สูงขึ้นได้นะครับ เป็น 700 มิลลิแอมป์เป็น 1,000 มิลลิแอมป์หรือว่า 2,000 มิลลิแอมป์ได้นะครับ แต่ว่ากระแสการชาร์จรวมเนี่ยของทุกก้อนจะต้องไม่เกิน 2,000 มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งเป็นกระแสสูงสุดที่เครื่องตัวนี้สามารถที่จะจ่ายชาร์จได้ และนอกจากนั้นนะครับ ปุ่มโหมดเนี่ยก็ยังทำหน้าที่เป็นตัวเลือกชนิดของถ่านที่นำมาชาร์จนะครับ ที่เป็นถ่าน ลิเธียมไอออน 3.85 โวลต์ แล้วก็ถ่านลิเธียมฟอสเฟต 3.2 โวลต์ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องรุ่นนี้จะไม่เลือกชนิดถ่านอัตโนมัติกับ 2 แบบนี้ นะครับ เราต้องเลือกด้วยตัวเองโดยการกดปุ่มโหมดตรงนี้ ส่วนทาง ด้านบนนะครับ ก็มีพอร์ต USB output เนาะ 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่จะทำให้เครื่องชาร์จตัวนี้นะครับทำหน้าที่เป็น power bank ต่อออกไปชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ โดยเราจะต้องนะครับใส่ถ่านลิเธียมไอออน 18650 3.7 โวลต์นะครับ ในช่องนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะเอาไฟจากถ่านเนี่ยออกมาที่พอร์ตตรงนี้ได้นะครับนะครับเขาก็เขียนเอาไว้ให้เราแล้วนะครับ 2 แอมป์ for USB output นะครับ ประมาณนี้เลย และนอกจากนั้นนะครับ เครื่องชาร์จตัวนี้ก็มีวงจรป้องกันอย่างครบถ้วนนะครับ เช่นวงจร overcharge นะครับ วงจรป้องกันการต่อถ่านผิดขั้วนะครับ แล้วก็วงจร short circuit อะไรเงี้ยก็มีมาให้ทั้งหมดแล้วนะครับ โอเค เราก็มาทดลองชาร์จกันเลยนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ ผมก็จะลองถ่านนะครับลิเธียมไอออน 18650 นะครับ ลองใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ จะเห็นว่านะครับเมื่อผมทำการใส่ถ่านไปนะครับ ในช่วงประมาณ 5 วินาทีแรก เครื่องจะทำการตรวจสอบว่าถ่านที่เอามาใส่เนี่ยเป็นถ่านชนิดไหนนะครับ มันก็จะกระพริบตามแรงดัน อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ผมใส่ถ่านลิเธียมไอออน 18650 3.7 โวลต์เข้าไปเนาะ มันก็จะกระพริบที่ตำแหน่ง LED ที่ 2 ตรงนี้นะครับ ว่าเป็นลิเธียมไอออน 3.7 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดผมลองถอดนะ แล้วก็ลองใส่ใหม่ ปึ๊บ นะครับ ดูนะครับเห็นไหม มันตรวจสอบเป็นลิเธียมไอออน 3.7 โวลต์เลยนะครับ นี่ และจากนั้นมันถึงค่อยวิ่งชาร์จเป็นเปอร์เซ็นต์ปกตินะครับ ว่าอ๋อตัวนี้ถ่านนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 75% นะครับ แล้วมันก็จะชาร์จต่อให้เต็มไฟนิ่งทั้งหมดเลยนะครับ ก็แสดงว่าเต็มนะครับ แล้วกระแสการชาร์จตอนนี้นะครับ เป็นค่า default ไว้ที่ 500 มิลลิแอมป์นะครับ ทีนี้เราก็มาดูเลยนะครับว่ามันกิน 500 มิลลิแอมป์จริงไหมนะครับ นี้ผมก็มีเครื่อง USB tester นะครับนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้กระแสก็กินใกล้เคียงนะ ประมาณ 0.48 แอมป์หรือประมาณ 480 มิลลิแอมป์นะครับ เดี๋ยวลองดูนิดนึงนะครับปึ๊บ ถ้าผมต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ กระแสการชาร์จเป็น 700 มิลลิแอมป์นะครับ ผมก็จะลองกดปุ่มโหมดค้างไว้นะ 3 วินะครับ ปึ๊บนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดชาร์จนะครับ และดูกระแสการชาร์จนะครับ ก็เพิ่มเป็นประมาณ 620 มิลลิแอมป์นะครับก็ประมาณนี้เลย ถ้าผมกดต่อไปนะ ว่ามันจะไปไหม ผมกดค้างต่อไปอีก 3 วิ ปึ๊บตอนนี้ชาร์จเป็น 1 แอมป์แล้วนะครับ นี้จะเห็นว่านะครับ โอ้โห กระแสชาร์จเป็น 900 มิลลิแอมป์แล้วนะครับ ถ้าผมกดอีกทีนึงนะครับ มันจะขึ้นไปเป็น 2,000 มิลลิแอมป์ไหมนะครับ ผมลองกดเลย ไม่ไปนะครับ เพราะว่าถ่านลิเธียมเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถที่จะรับการชาร์จกระแสประมาณ 2,000 มิลลิแอมป์ได้ เครื่องมันจึงแบบว่าจาก 1 แอมป์ปุ๊บ มันก็เลยตัดมาที่เริ่มต้นนะครับเป็น 500 มิลลิแอมป์อาวนะครับ หรือไม่ก็เครื่องอะแดปเตอร์ชาร์จผมเนี่ยอาจจะไม่ถึงหรือเปล่า ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมมันถึงไปที่ 2,000 มิลลิแอมป์ไม่ได้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ โอเค ตัวอย่างต่อไปนะครับ ถ้าผมใส่ทั้ง 4 ช่องเลยเป็นถ่านลิเธียมไอออนนะ ผมก็ใส่ต่อไปเลยปึ๊บปึ๊บ ผมก็ใส่ไปให้ครบ 4 เลยนะครับ นี่ผมใส่ไปแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ทุกตัวก็ชาร์จแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห จะเห็นว่านะครับ กระแสเนี่ยขึ้นไปเป็น 1.9 เลยนะครับนะครับ เมื่อผมใส่ถ่านชาร์จนะครับ ไป 4 ช่องเลย ตั้งกระแสการชาร์จไว้เป็น 500 มิลลิแอมป์ต่อช่องนะ ดังนั้นหมายความว่าถ้าช่องนี้ 500 มิลลิแอมป์นะครับ ช่องนี้ 500 มิลลิแอมป์ช่องนี้ 500 มิลลิแอมป์ช่องนี้ 500 มิลลิแอมป์นะครับ รวมกันทั้ง 4 ช่องแล้วเนี่ย มันก็จะสุดเพดานพอดีนะครับ ที่เครื่องนี้จะสามารถที่จะจ่ายให้ได้นะครับว่าประมาณ 2,000 มิลลิแอมป์ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าผมพยายามจะเปลี่ยนโหมดจาก 500 มิลลิแอมป์ต่อช่องเนี่ยไปเป็น 700 มิลลิแอมป์ผมคาดว่ามันน่าจะไม่ไปนะครับ โอเค ผมลองกดเลยนะครับปึ๊บ ไม่ไปแล้วนะครับ เพราะเนื่องจากว่ากระแสชาร์จตอนนี้เนี่ยมันสุดเพดานแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าผมนะครับถอดถ่านออกอีกสัก2ก้อนนะปึ๊บปึ๊บก็จะเห็นนะครับว่ากระแสก็จาก 1.9 เนาะ ก็จะลดลงเหลือประมาณ 1 แอมป์นะครับ 1,000 มิลลิแอมป์นั่นหมายความว่านะครับช่องนี้ชาร์จ 500 มิลลิแอมป์นะครับช่องนี้ชาร์จ 500 มิลลิแอมป์นะครับรวมกันแล้วเป็นประมาณ 1 แอมป์นะครับก็ใกล้เคียงทีนี้ผมจะลองนะครับเพิ่มกระแสการชาร์จนะครับ ต่อไปนะครับ ปึ๊บ เพิ่มได้นะครับว่าตอนนี้เป็น 700 มิลลิแอมป์ต่อช่อง 2 ช่องก็ประมาณ 1.4 แอมป์เนาะแต่ว่ามันก็ขึ้นประมาณ 1.2 แอมป์ถ้าผมเพิ่มกระแสการชาร์จไปอีกเป็น 1 แอมป์ต่อก้อนนะรวมกัน 2 ก้อนเนี่ยก็จะเป็น 2 แอมป์สุดเพดานพอดีเนาะผมจะลองว่ามันจะไปไหมนะครับ ปึ๊บอ้าวได้นะครับ นะครับกระแสก็วิ่งไปประมาณ เกือบ 2 แอมป์เนาะก็ถือว่าตรงตามที่คิดไว้นะครับทีนี้ถ้าผมกดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นการชาร์จ 2 แอมป์ต่อก้อนเนี่ยซึ่งผมคิดว่ามันจะไม่ไปนะมันจะต้องกลับมาที่ 500 มิลลิแอมป์นะครับ ปึ๊บเห็นไหมจริงๆด้วยนะครับโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับถ้าผมนำถ่านนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ 1.2 โวลต์มาต่อร่วมด้วยนะครับนะครับก็ใส่เลย ปึ๊บนะครับว่ามันจะ detect เป็น 1.2 โวลต์ไหมนะครับนะครับมา detect เป็น 1.2 โวลต์นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ นี่ก็เริ่มชาร์จแล้วนะครับนี่ก็แสดงว่าสามารถที่จะคะชนิดถ่านกันได้นะครับและตัวอย่างต่อไปนะครับถ้าผมนำถ่านลิเธียมไอออนนะครับแบบ 16340 นะครับนำมาใส่ ก็จะเป็นกลุ่มลิเธียมไอออน 3.7 โวลต์เหมือนกันนะครับก็ใส่เลยมันต้อง detect ประมาณตรงนี้นะครับ 3.7 โวลต์นะครับนี่ ก็ต้องนะครับ ก็น่าจะชาร์จได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยกระแสการชาร์จก็ประมาณ 1.7 แอมป์นะครับหรือ 1,700 มิลลิแอมป์นะครับต่อไปนะครับเมื่อผมนำถ่านลิเธียมไอออนฟอสเฟต 3 โวลต์ที่เป็น RC123A เอามาใส่นะครับซึ่งก็จะเท่ากับถ่านของตัวเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นลิเธียมไอออน 3.7 โวลต์แต่อันเนี้ยขนาดเท่ากันเลย นะครับ ทีนี้เมื่อเป็นถ่านนะครับลิเธียมไอออนฟอสเฟตเครื่องชาร์จตัวนี้จะไม่ตรวจสอบชนิดถ่านโดยอัตโนมัตินะครับเหมือนถ่านลิเธียมไอออน 3.7 โวลต์แล้วก็ถ่านนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ 1.2 โวลต์นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องกำหนดชนิดของถ่านด้วยตัวเองซึ่งมีวิธีทำดังนี้เลยนะครับอันดับแรกนะครับผมนะครับจะใส่ถ่านเข้าไปในช่องนะและมันจะกระพริบชนิดถ่านไม่ตรงนะครับเราจะต้องกดปุ่มโหมดนะในจังหวะที่มันกระพริบไปที่แรงดันที่มันถูกต้องนะเดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยนะครับปุ๊บผมก็ ปึ๊บใส่แล้วนะครับ มันกระพริบที่ลิเธียมไอออน 3.7 โวลต์นะ นะครับเมื่อกี้นี้จะเห็นว่ามันไปกระพริบที่ถ่านลิเธียมไอออน 3.7 โวลต์แต่ว่าเราใส่ถ่านลิเธียมไอออนฟอสเฟต 3 โวลต์เข้าไปนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ใหม่แล้วผมต้องเลือก จากตรงนี้นะเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟต 3.2 โวลต์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับดูนะครับใส่ปุ๊บ จังหวะกระพริบนะผมกดโหมด1ครั้ง มันเลื่อนไปเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟต 3.2 แล้วนะครับ เห็นไหมครับทีนี้มันก็จะเริ่มวิ่งชาร์จแล้ว ประมาณนี้เลย อันนี้แหละเป็นวิธีการเลือกชนิดถ่านนะ ต่อไปอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นลิเธียมไอออน 3.85 โวลต์แต่ว่าผมไม่มีซึ่งก็น่าจะลักษณะเดียวกันว่าเมื่อเราใส่ถ่านลิเธียม 3.85 โวลต์เข้าไปเนี่ยมันน่าจะไปกระพริบที่ลิเธียมไอออน 3.7 แต่เราต้องกดปุ่มโหมดเนี่ยไปที่ลิเธียมไอออน 3.85 ตรงนี้นะครับในช่วงประมาณ 5 วินาทีแรกเนาะที่มันกระพริบ ชนิดของถ่านอยู่นะครับหลังจากนั้นเมื่อมันเริ่มวิ่งชาร์จแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนไม่ได้แล้วมันจะกลายเป็นว่า กดเพื่อเปลี่ยนกระแสชาร์จทันทีเนาะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคถ้างั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับงั้นผมขอจบการรีวิวเครื่องชาร์จถ่านของ Liitokala Lii-402 แต่เพียงเท่านี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ